เกียรติยศค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านอภิชาติเศรษฐมาศปลัดเทศบาลตำบลกุดชมพูให้เกียรติมอบรางวัลค่ะ รางวัลชนะเลิศ อันดับที่ 1ได้แก่ทีม ขนุนนาวาค่ะ ได้รับ เงินรางวัลพร้อมถ้วยเกียรติยศนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ค่ะโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านอภิชาติเศรษฐมาศนะคะ ท่าน ได้มอบเงินรางวัลสำหรับผู้บรรยายนะคะ สมศรีค่ะท่านครูสิงห์นะคะแล้วก็ท่านอาจารย์ภราดรคงศรีหัวตำไปค่ะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ คงดีนะคะต้องขออภัยด้วยค่ะ ท่านอาจารย์ภราดรคงดีนะคะค่ะ ขออนุญาตนะคะค่ะให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะคะหันหน้าไปทางแม่น้ำมูลนะคะเพื่อเป็นการบันทึกภาพร่วมกันนะคะ ค่ะเรียนเชิญนะคะทีมเรือที่ได้รับรางวัลทุกท่านเลยค่ะทุกลำเลยค่ะเรียนเชิญนะคะบันทึกภาพเป็นที่ระลึกนะคะ เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะบันทึกภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลกุดชมพูทุกคนนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ กดไลค์เลยค่ะ ดูกำปั้นขวาค่ะ สมัครสมานสามัคคีนะคะแล้วก็เป็นการ ค่ะสืบสานอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของเรานะคะ เย้ค่ะเย้ ชัยโย ชัยโย ชัยโย